ตอนนี้ผมล้างท้ายแล้วครับ เอ้ย คณะโอ้ตรงนี้น้ำลึกครับ อ๋อชนอีกแล้ว ก็จริงๆต้องบอกว่า กิจกรรมล่อง ห่วงยางเนี่ยที่วังโขครับก็ ต้อง ต้องบอกว่าก็ปลอดภัยนะครับปลอดภัย เพราะว่าเรามีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือนะครับแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยมีหมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็ตัวชูชีพให้ แล้วก็ประคองตัวอยู่ในห่วงยางนะครับก็ จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ นี่ครับก็ตรงนี้เป็นอีก แก่งหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นโค้งก่อนที่จะเข้าวังโขนะฮะตรงนี้ สมัยก่อนแถวนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ย รู้สึกว่าน้ำจะ น้ำไม่เยอะมากนะครับ โอ้ยติดต้นไม้อีกแล้ว คณะไปถึงนู่นแล้วครับเดี๋ยวผมกำลังตามไปอย่างห่างๆ GoPro Stop Video.